สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ฝึกคำอ่านคล่องสระโอและตัวสะกดนะคะ ก่อนอื่นก็คัดเติมสระที่หายไปฝึกอ่านส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูนะคะอ่ะฝึกอ่านกันก โอโกโกกโกก โอโกโกดอโกดก โอโกโกมอโกมก โอโกโกยอโกยก โอโกโกบอโกบก โอโกโกนอโกนก โอโก โกงอโกง ฝึกอ่านกันนะคะ ปออูปูปูเอกปู กอโอโกโกนอโกนหออัว หัว ปู่โกนหัว หอยออาหยาหยาเอกหยา ขออีขีขีโทขี้ กอโอโกโกงอโกงอย่าขี้โกง ฟอโอโฟโฟมอโฟมลออาลาลางอลางลางโท ล้างหอนออา หนาหนาโทหน้าโฟมล้างหน้า พออีพีพีเอกพี่ หอโอโหโหมอโหม งออางางานองานพี่โหมงาน พออพอพอเอกพ่อ บอโอโบโบกอโบกมออือมือ พ่อโบกมือ อโอ โอโอบอโอบ ตอโอโตโตนอตนตนโทต้นมอไอไมไมโทไม้โอบต้นไม้ดออูดูขอโอโขโขดอโขดหออิ หิหินอหินดูโขดหิน พออีพีพีเอกพี่คอโอโคโคนอคน ปรโอ โปร โปรดอ โปรด พี่คนโปรด หอยออา หยา หยาเอก หย่า ลออะ ละ มอโอ โม โมบอ โมบ อย่าละโมบ ผออา ผา ผาโท ผ้า พอโอ โพ โพกอ โพก หออัว หัว ผ้าโพกหัว ดออู ดู คอโอ โค โคมอ โคม ฟอไอ ไฟ ดูโคมไฟ ผออี ผี หอโอ โห โหงอ หง พอรออา พรา พรายอ พราย ผีโหงพราย ขอเอา เขา หอโอ โห โหดอ โหด รออา รา รายอ ราย รายโท ร้าย เขาโหดร้าย มออี มี หอนอโอ โหน โหนกอ โหนก กอแอ แก แกมอ แกม แกมโท แก้ม มีโหนกแก้ม ดอโอ โด โดยอ ด้วย ปรอิ ปริ ยออา ยา ยายอ ยาย ด้วยปริยาย สอโอ โส โสนอ โสน หออา หา หางอ หาง กอไอ ไก ไกเอก ไก่ โสนหางไก่ งอโอ โง โงกอ โงก งอเอ เง เงกอ เงก ยอโอ โย โยกอ โยก ยอเอ เย เยกอ เยก โงก เงก โยก เยก มอแอ แม แมเอก แม่ ลอโอ โล โลงอ โลง โลงเอก โล่ง จอไอ ใจ แม่โล่งใจ อย่าลืมอัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูนะคะ